ครับพี่น้องเราจะใช้เวลานี้นะครับในการนมัสการด้วยใจขอบพระคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับมีบทเพลงที่อยากจะให้เราได้ร้องด้วย จากจิตวิญญาณความจริงภายในของเรา ซึ่งพระคัมภีร์บอกเราว่า จงขอบพระคุณพระเจ้าทุกกรณีไม่ใช่แค่เพียงเวลาที่เราสมหวังเท่านั้นแต่ในเวลาที่เราเองรู้สึกว่าเข้าไปสู่โหมดของความเสียใจ บางสิ่งไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรือบางสิ่งไม่เป็นอย่างที่เราปรารถนาแต่พระคัมภีร์ก็ยังหนุนใจเราบอกว่าโปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าลูกจะเจออะไร โปรดให้ลูกขอบพระคุณ ไม่ว่าจะเจออะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ใช่แล้วครับแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราจะเริ่มต้นนมัสการพระองค์ อย่าให้เราลืมพระองค์ ไม่ว่าเราจะทุกข์ยากลำบากหรือไม่ว่าเราจะสุขสบาย เราจะไม่ลืมที่เราจะขอบพระคุณพระองค์เสมอไม่ว่าเราจะพบอะไรก็ตาม ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบอะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุขเท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไป ได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ช่างเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบ อะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ช่างเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจอ อะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ครับพี่น้อง หลายครั้งที่มันง่ายที่เราจะขอบคุณพระเจ้าเมื่อ เราพบกับความสุขและความสมหวัง แต่มันไม่ง่ายเลยที่เราจะขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราพบกับความทุกข์ยากลำบากและความเศร้าโศก แต่แน่นอนพวกเราเชื่อและมั่นใจว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่ดีเสมอ วันในค่ำคืนวันนี้ อย่าให้ ความหม่นหมองมาบดบังหัวใจของเราที่จะขอบคุณพระเจ้าในตลอดทั้งปีที่พระเจ้าทรงมีพระคุณอย่าให้แค่โอกาสหรือว่าความทุกข์ยากลำบากเพียงชั่วคราวมาหยุดยั้งหัวใจเราที่จะขอบคุณพระเจ้านะครับในค่ำคืนวันนี้บอกกับพระเจ้าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรก็ตามโปรดให้ลูกได้ขอบพระคุณพระองค์ เราช้องด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบอะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุขเท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไป ได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ช่างเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ใน วันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอบพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพระองค์พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ พระเจ้าทรงเลี้ยงดู พระเจ้าทรง เลี้ยงดู เราเรียนรู้ความรักพระองค์ นำเราไปริมน้ำสงบ ฟื้นวิญญาณ ของเรา พระเจ้านำ ก้าวไป เราไม่เคยขัดสนอะไร นำเราไปในทางชอบธรรม เพื่อประณามพระองค์พระเจ้าจะนำเราไป พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ผ่านเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร อยู่ในอ้อมแขนพร องค์พระเจ้าจะนำเราไป แม้ทางจะยากเพียงใด ความรักและความดีงามติดตามเราทุกวันไป เราอยู่ในน้ำพระทัย ของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญ และขอบพระคุณพระเจ้า เพราะพระองค์ทรงแสนดีและพระองค์ทรง นำหน้าเราเสมอและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งการจัดเตรียมและเลี้ยงดู ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ และพระองค์นำเราทั้งหลายผ่านหุบเขาเงามัจจุราช พระองค์เลี้ยงดูเราไม่เคยขัดสนสิ่งดีใดๆเลยจึงเป็นเหตุให้เราต้องขอบพระคุณพระองค์ข้าแต่พระเจ้าในค่ำคืนวันนี้เราขอนมัสการด้วยใจขอบพระคุณพระองค์ พระองค์เพียงผู้เดียวที่เราจะขอบพระคุณ เราจึงขอนมัสการพระองค์ด้วยกันยกพระนามของพระองค์ขึ้น ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับพี่น้องนี่คือการนมัสการเพื่อการขอบพระคุณพระเจ้านะครับเราจะนมัสการอย่างเต็มที่มากกว่านี้ในวันอาทิตย์นะครับก็ขอมอบเวลาให้กับผู้ดำเนินรายการนะครับที่